จ่ายให้เขียวก็เป็นงี้เย็ดเค เห็นนะมันคือฟาร์มโซนไหนวะ
เออ ทำไมหรอเอ้ย เออทำไมหรอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ
ทำไม
กูหยุดสงครามดีกว่ากูเป็นผู้หยุดสงครามดีกว่าโหล
แล้วเขียว
ผู้หยุดสงคราม
ที่
ผู้หยุดสงครามปะ
รถมารถมารถมา
เออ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 นี่ละ เดี๋ยวคราวนี้ละมึง ล็อกฟอร์ด <chuckles> มาแน่ไอ้เหี้ยมาร้อยอ่ะฮัลโหล
เฮ้ยมึงจำนี้ล็อกถ่ายมุมเนี้ยอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นเอ้ยเอ้ยพี่ไอ้เหี้ยตึกเหี้ยนั่นแน่เลยว่ะพี่ไอ้เหี้ยเคนเหลืองอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ย ไอ้สองตัวโง่นั่นมาอีกแล้วเหรอวะ แม่งนี้
<chuckles> เนี่ยกำลังทยอยยกพวกกันมา
ไป
สีแดง
รวมเลย
<chuckles>
ตัวอะไรปีนมา
สวัสดีครับ
เอ๊ะตอนแรกก็ไม่มีเสียง
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินสามตัวน้ำเงินสามตัว
<chuckles>
มาแล้วเฮ้ยมุมนี้ปะวะมึงเช็คดิ
ฟาร์มอยู่ตลอดอ่ะไม่รู้อยู่ข้างตึกมันเนี่ย
ขับวนแม่งขับวนเรื่อยๆขับวนเรื่อยๆ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหาหาหา
อันนี้น่าจะเปิดกล่องน่าจะไปเอากล่องอยู่ อุ้ยขึ้นว่ะขึ้นตึกกูว่ะขึ้นตึกฝั่งกูว่ะ
<laughs>
เฮ้ยกูว่าใช่ว่ะกูว่ามุมเนี้ยใช่ว่ะเดี๋ยวรอแม่งเลย ลง แล้วลงแล้ว
Bye, have a great time.
<laughs>
ไปเลยไปเลยไปเลย
เนี่ยมาหา มาหามาหา
เดอะเอียปอกแขนวิ่ง
แถวแถวกูอ่ะ กูอะอยากไปดูอยู่แต่กลัวเคนมาไง ฟาร์มอยู่แถวชมพูที่เดิมเว้ยเออ แต่กูยังไม่เห็นตัวแต่เสียงปืนอ่ะใช่
ช่างน่าสนใจยิ่งนะแต่ไม่อยากลงแล้วอะไม่อยากขยับแล้วอะ
<chuckles>
รู้สึกขยับตอนนี้นี่น่าจะมีภาพไม่ดีเท่าไหร่
แป๊บนึงเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธมาหากูได้ปะมาหากูได้ปะกูเจอเด็กอยู่ซอยที่ขึ้นตึกอะมาด่วนเลยมาด่วนเลย ถ้าจะเอาอะ ยืนยิงฟรีอยู่ยืนยิงแบบโง่ๆอะถ้าจะเอาอะ มันขึ้นตึกลงตึกอยู่ ไม่ตายไม่ตายฟาร์มอยู่
ซ้ายซ้ายหมายถึงซ้าย
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็เดินมาหากูเนี่ยเหี้ย ขึ้นมึง เออ ปีนขึ้นเห็นเลยยิงเลยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยบนรถเห็นปะ
บนรถหน้าบนรถนะ
เอายังเออหนึ่งสองสาม
ตาย
ตายหนึ่ง
นี่อะไรวะ
เฮ้ยสายเข้าเออแป๊บนึงเด้อ
มาแล้วพวกมาแล้ว เต็มสูบเลย ของสำคัญน่ะ เมลต้องไปดูเคนเหลืองนะเมลต้องดูเคนเหลือง
ตึกตรงข้ามเพื่อนตึกตรงข้ามตึกตรงข้ามเพื่อน อยู่ตึกตรงข้าม
ระวังเคนเหลืองขึ้นมาด้วย กูปีนมาแล้ว
เออดูอยู่ดูอยู่
ตายเว้นอุ้ย
ต้องล็อกขาดอ่ะต้องล็อกตรงนี้ขาดอ่ะไม่งั้นไม่ขึ้นมาเหมือนรอบที่แล้วแน่ๆแม่งก็จะรอดอย่างเงี้ยแหละ ตายหนึ่ง
ไม่รู้เขาปืนอะไรมาไม่รู้เขาปืนอะไรสวย
ตาย
ไม่รู้เขาปืนอะไรมาเล่นวะเขาขึ้นตึกอยู่ตึกอ่ะกูเห็นแล้ว
ไอ้แก๊งที่ลองรถมึงนี่ว่า
ต้องตีหรอกมาก็มาดิเราที่เราแบบว่าเราจริงอ่ะปะ
เฮ้ยเดินมาแล้วเดินมา
เนี่ยเนี่ยมาละมาหนึ่งสองสาม
ตามเอา เรียกเพื่อนเรียกพวกเรียกพวก
ตาย ตาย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 
สวย เฮ้ยซอมบี้สัตว์
ดูเคนเหลืองได้มาดูเดี๋ยวมาดูเคนเหลือง
โอเค กลับไปดูเคนเหลืองให้หมดเลยก็ได้
มามามาเคนเหลืองมาเพื่อน
มาเคนเหลืองมาเคนเหลืองมาเคนเหลืองมา
มารถ
ตาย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 
สวยสวย
ไหวป้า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 
คมไปเปล่า
นิดนึงครับน้อง
เฮ้ยเมลมึงกลับไปเมลไปดูนู้นไปดูนู้นไปกันดูนู้น
ดูไกลเหรอ
เออไปกันแล้ว
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
เก็บของเก็บของกันเก็บของกัน
<laughs> หิวของเฉย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เออเอาเลยปะ ไหวปะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเออรอก่อน เออกูมาเพื่อนรอก่อนรอก่อนเพื่อน
สวยเออสวยสวยสวย
อย่าโผล่อย่าโผล่เยอะอย่าโผล่เยอะเพื่อน มามาอยู่มุมไหนมุมไหน
มาล้อมหลังมาล้อมหลังมาล้อมหลัง เก็บกูยิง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 
เออ
เขาเลือกเขาเลือกเฮ้ย
สวย
ตาย
เหี้ยเกาะ
ไปสวยมาเก็บของ
กูเองกูเองกูเอง
มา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 เคนเหลืองเคนเหลืองอีกรอบ
โอเคโอเค
เหี้ยไม่อยากเล่นเลยว่ะ
โดดตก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 
โอ้นะ
ไหวเปล่าครับ
ซอมบี้กัดนะไอ้สัตว์ เฮ้ยหลังหลังกู
อุ้ยหลัง เดี๋ยวเขาเรียนแล้ววะ
อะไรมีเกาะมีเกาะใหญ่
สวย
หลังมาหลังมาหลังมาเมล
เออเออเออกำลังไปใจเย็นใจเย็น กูขอ reload แป๊บนึงยื้อไว้หน่อย
เขาเรียนแล้ววะ
อยู่
นี่แรงยังวะไอ้เซาอะ
เออ
อันนี้ advance นะครับ
เอาไอ้บ้านอะ
advance
เจ็บเจ็บเข้าเนื้อ
โอนี้นะโอนี้ปืนโอนี้
ที่โคตรแรงอะ
โอ้ยยิงคนละตัวเด้อ
เจ็บเจ็บเจ็บ62เหมือนเดิม
เอาหนึ่งกูระวังเคนเหลือง
เดี๋ยวกูดันนะเคนเหลืองจะขึ้นให้ได้ปะ
ขึ้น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 
กูดันนะ ดันนะ
เฮ้ยไม่โดนแน่วะ
ลองหลัง
ตาย
สวย เคนเหลืองเคนเหลืองไหมวะ
จะขึ้น จะขึ้นอีกตัวคิดว่า
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน นี่คือ damage
โอ้แตกไอ้เหี้ย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมึงเยอะจังวะไอ้เหี้ยเยอะจัด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
บอกแล้วว่าได้เล่นไอ้
ไอ้356 356ยิงไม่โดน
เออสวยแล้วเพื่อน